มื้อนี้อยากกินเมี่ยงนะคะทุกคนลำดับแรกก็เฮ็ดน้ำจิ้มก่อนนะคะทุกคนใส่รากผักชีนะคะทุกคนแล้วก็เป็นกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูลงไปตามด้วยน้ำปลาน้ำบักนาวก็ใส่ลงไปนะคะทุกคนน้ำตาลปี๊บก็ใส่ลงไปนะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะใส่นะคะในส่วนของน้ำกระเทียมดองลงไปน้ำนะคะทุกคนตามด้วยใบผักชีนะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาปั้นให้ละเอียดเลยนะคะทุกคนปั้นเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาเปิดเบิ้งนะคะทุกคนมีสีสันน่ากินนะคะใส่ถั่วตัดลงไปเพิ่มนะคะทุกคนกับปั้นจักน้อยนะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะทุกคนน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วน่ากินมากนะคะทุกคนขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนมานึ่งเส้นนะคะทุกคนกับหมูสไลด์ที่เราได้เฮ็ดไว้นะคะทุกคนนึ่งไว้สักแป๊บนึงนะคะทุกคนให้มันสุกแบบนี้เลยนะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจัดจานให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจะเพิ่มปลาทูตัวนึงไปน้ำนะคะตัวใหญ่นะคะทุกคนเสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มความอร่อยโดยการแบบห่อแบบสลัดโลนะคะทุกคนก็ใส่ผักต่างๆที่เราชอบลงไปไม่ว่าจะเป็นผักชีใบเลื่อยนะคะทุกคนผักชีหอมนะคะลูกกาดขาวนะคะทุกคนแล้วก็เส้นหมี่แล้วก็เนื้อปลาทูนะคะทุกคนใส่เสร็จแล้วแล้วก็ม้วนๆนะคะทุกคนเก็บให้เรียบร้อยเก็บขอบน้ำนะคะใส่มีดหั่นนะคะเสร็จแล้วไปตะกินบอ